ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิดก,ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ธรรมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโย,ยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่โดยเฉพาะในช่วงนี้อาตมาก,ก็กำลังนำมาเรื่องของเทพบุตรเทพิดานะเรื่องของสวรรค์ชั้นฟ้าโยมซึ่งเป็นเ,เป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า,อ,าอีกหลักคำสอนหนึ่งนะซึ่งองค์ทรงแสดงผลของการให้ทานรักษาศีลที่เรียกว่าสักขกคถา นะโดยมากที่พระองค์ทรงแสดงอนุบุพิกถาเนี่ยคือแสดงธรรมะไปตามลําดับถ้าเราได้ศึกษาพระไตรปิฎกเรามักจะพบคํานี้บ่อยๆนะเราจะพบอยู่เสมอเสมอว่าพระองค์ทรงแสดงอนุบุพิกถาแก่แบบุคคลนั้นๆแล้ก็แสดงอริยสัจสี่สรุปท้ายเนี่ยผู้ฟังก็จะบรรลุปเป็นพระโสดาบันหรือถึง พระรันตนตรัยเป็นต้นเนี่ยเรามักจะเจอคำนี้บ่อยๆว่าอนุบุพิคถาคือการแสดงธรรมะไปตามลำดับนะเก็บองรงแสดงทานอาน,นิสงส์การให้ทานแสดงศีลอาน,นิสงส์ของศีลแสดงสักขกถาเรียกว่าสวรรค์อาน,นิสงส์ของการให้ทานและก,การรักษาศีลเมื่อแสดงสวรรค์แล้วพระองค์ก็ทรงแสดงกาทินวะ คือโทษของกามโยมจะเป็นกามของมนุษย์ก็ดีกามมันเป็นทิพย์ของพวกเทวดาก็ดีเนี่ยถือว่าเป็นกามทั้งนั้นนะพปร่งส่งแสดงโทษของกามคือความไม่แน่นอนความไม่เที่ยงของกาลเนี่ยไม่ให้ยินดีในกาลแม้เป็นกามของมนุษย์แม้เป็นกามของเทวดาก็ไม่ให้ยินดีนะไม่ให้ติดนะเพราะว่ากามเป็นของไม่เที่ยง แล้วก็องคทรงแสดงเนคขามานิสังสากาถาอนิสง์ของการไม่ติดในกามก็คือไม่ติดในวิบากของบุญผลของบุญจะเป็นลาบเยสลเสรเิญสุขที่เกิดขึ้นในมนุษย์โลกก็ดีหรือสมบัติอันเป็นทิพย์ของเทวดาก็ดีเนี่ยเรียกว่าไม่ให้ติดในสิ่งเหล่านี้นะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นกามเป็นของไม่เที่ยง เป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของชั่วคราวนะไม่ใช่สาระที่แท้จ,จริงเมื่อพระองค์ทรงเล็งเห็นว่าผู้ฟังมีจิตคู่ควรนะมีจิตอ่อนคู่ควรแก่การงานที่เบื่อหน่ายในกามแล้วเนี่ยพระองค์ก็จะทรงแสดงอริยสัจสี่สรุปว่าการเกิดเป็นทุกข์นะแสดง ทุกสมุทัยในรธมรรคหรือว่าแสดงทุกเหตุให้เกิดทุกความดับทุกแล้วก็ข้อปฏิบัติในเข้าถึงความดับทุกเนี่ยให้กับผู้ฟังที่มีจิตใจอ่อนโยนคู่ควรแก่การงานแล้วเมื่อฟังอริยสัจสี่จบก็จะมีดวงตาเห็นธรรมนะอันนี้สำนวนนี้เราจะได้ยินได้ฟังหรือว่า ได้อ่านได้พบเห็นอยู่บ่บอยๆในพระไตรปิฎกแต่ว่าในช่วงนี้ตมาก็กำลังนำเรื่องเกี่ยวกับสวรรค์อน,นิสงค์ของการให้ทานเนี่ยอน,นิสงส์ของการรักษาศีลมาบรรยายให้ญาโยมได้ฟังเรื่องของสวรรค์เรื่องของอเทพพระบุตรเทพิดาที่เรียกว่าสัขขกขกถานะอันนี้วันนี้ตมาก็ตั้งใจจะให้ญาโยมได้ฟัง หลักการที่เป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้าเหตุและผลนะผลมาจต่เหตุเหตุทำให้เกิดผลเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของกรรมดีนะโยมเรื่องของความมีศรัทธามีศีลมีสุตตะมีจาคะคมีปัญญาเนี่ยก็คือเป็นกุศลธรรมนั่นเองนะโยมกุศลธรรมเหล่านี้เป็นเหตุให เป็นเหตุให้เกิดบุญกุศลที่เป็นทานเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาเป็นที่ปัสนานั่นเองโยมนะธรเหล่านี้เป็นเรื่องของนามธรรมเป็นเรื่องของจิตใจทั้งนั้นเลยโยมคือศรัทธาเนี่ยก็เป็นเรื่องของนามธรรมจิตใจศีลก็เป็นเรื่องของจิตนาสุตตะเป็นเรื่องของ การสดับตรับฟังพระธรรมคําคสอนของผูุ้ดธเจ้าจาคะก็คือการสะละความตนีเป็นอโลภะความไม่โลภนะเป็นการเสียสะละแล้วก็ปัญญาความรู้ความเข้าใจในหลักของกรรมก็ดีหลักของนิพพานาก็ดีหรือว่าอริยสัจสีก็ดีเนี่ยเป็นเรื่องของนามธรรมนะซึ่งถ้าใครมี คุณธรรมเหล่านี้คือมีศรัทธามีศีลสุตตะจารค่าปัญญาเนี่ยเมื่อปรารถนาปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบอะนะความปรารถนาของเขาก็จะสําเร็จนะวันนี้แตมาอยากให้โยมได้ฟังตรงนี้นะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศจากการฟังเรื่องของเทพบุตรเทพิดาซึ่งญาติโยมก็ได้ฟังมาเยอะพอสมควรนะ วันนี้ให้โยมฟังเรื่องนี้อยู่ในสังขารูปะปฏิสูตว่าด้วยปฏิบัติให้สำเร็จความปรารถนาโยมนะปรารถนาในสิ่งที่ดีงามก็จะสำเร็จได้ถ้ามีคุณธรรมเหล่านี้นะอยู่ในพระไตรปิฎกมชิมนิกายอุปริปนันาฏโยมนะสังขารูปะปฏิสูต ว่าด้วยปฏิบัติให้สำเร็จความปรารถนาข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณนะพระวิหารเชตวันอารามของท่านนาถาบินดิกะเศรษฐีกรุงสาวัตถีสมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระ พุทธธรรมรัสแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสด,ดังนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราตถาคตจักแสดงความเกิดขึ้นแห่งสังขารแก่เธอทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟังความเกิดขึ้นแห่งสังขาน,นั้นจงใส่ใจให้ดีเราตถาคตจักกล่าวต่อไปสังขารนั่คือเป็นสังขารธรรมฝ่ายดีนะะอันได้แก่ปุญญาพิสังขารยม นะหรือว่าหรือว่าสังขารที่เป็นคือสังขารในนี้ก็จะมีแบ่งออกเป็นสองแง่นะสังขารที่เป็นเหตุกับสังขารที่เป็นผลโยมสังขารที่เป็นเหตุก็หมายถึงหมายถึงกรรมนะโยมนะสังขารที่เป็นผลหมายถึงวิบากที่จะได้รับนะที่ว่าพระองค์จะทรงแสดงความเกิดขึ้นแห่งสังขารน,นั้นแลียวโยมฟังต่อไปกันแล้วกันว่าสังขารน,นั้นคืออะไรนะ ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าชอบแล้วพระพุทธเจ้าข้าปฏิปทาเพื่อเป็นกษัตริย์มหาศาลพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสด,ดังนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตตะยาคะปัญญา เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าฉะไหนหนอเมื่อเราตายไปพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกระสัตรมหาศาลเถิดดังนี้ก็มีเธอจึงตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้นตามความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทําให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสําเร็จในภาวะนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายปฏิ นี้มักมักแล้หวหนทางนะนี้ปฏิบัติธาปฏิบัติคือข้อปฏิบัติยมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาลอันนี้ท่านได้ตรัสถึงสังขารที่เป็นเป็นเหตุนะโยมนะสังขารที่เป็นเหตุก็คือกุศลธรรมหรือกรรมนั่นเองนะ กรรมก็มคือเจตน,นาอันถึงพร้อมด้วยศรัทธาสีลสุตตจากะาปัญญายมศรัทธาในนี้คือความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าที่เรียกว่า,า,าตถาคตโพธิศรัทธานะเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าว,ว่าพระองค์ทรงตรัสรู้จรงิงโยมพระองค์ทรงตรัสรู้จรงิงนะเชื่อมัน่นเมื่อเชื่อว่าพระองค์ทรงตรัสรู้จริงแล้วเนี่ย คุณของพระองค์อันได้แก่พระปัญญาที่คุณพระบริสุทธิ์ที่คุณพระม,าห,มาหากรุณาที่คุณเนี่ยก็จะเป็นการเชื่อไปโดยปริยายนะถ้าเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตัดสรูจรจร้จริงๆที่เรียกว่าตถาคตาโพธิสัตฐานะแล้วก็กรรมสัทธาโยมกรรมสัทธาเนี่ยเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมว่ากรรมดีกรรมชั่วมีจริง นะผลของกรรมดีผลขอกกรรมชั่วเนี่ยมีจริงเมื่อเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงกรรมดีกรรมชั่วมีจริงเนี่ยบุคคลนั้นก็จะมีคุณธรรมคือมีศีลไม่กล้าละเมิดไม่กล้าละเมิดศีลน,นะก็จะรักษาศีลคือมีศีลจะเป็นศีลห้าของกะหัสก็ดีศีลสิบของสมณเณรศีลสองร้อยิบเจ็ดของพระก็ดีเนี่ย ก็มีศีลตามมาเป็นผลที่เกิดจากศรัานั่นเองเมื่อมีศีลแล้วก็สุตตะคือการสดับตรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าจะเป็นการฟังก็ดีหรือว่าการเรียนการศึกษาการอ่านก็ดีก็สราะห์อยู่ในสุตตะซึ่งเป็นการแสวงหาความรู้เพิ่มเติมจากการที่มีศรัทธาแล้วก็การที่มีศีลแล้วนะท่านก็บอกว่าต้องมีสุตตะ คือการสดัตบตรับฟังพระธรรมเทศนาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เป็นสัจธรรมแท้ๆนะโย,ยมนะต้องอต้องเน้นว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะคำสอนที่ได้บันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎกก็โยมจากาการสละจะเป็นการสละกิเลสอันได้แก่ความโลภความโกรธความหลงความตระนีก็ดีหรือการสละวัตถุเข,ข้าของ พัธรรมก็ดีก็เรียกว่าการสละแล้วก็มีปัญญาอยู่ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจในเหตุผลต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งกรรมก็ดีนะหรือว่าเรื่องของการเจริญสมถวิปัสสนาอะไรต่างๆเหล่านี้นะเรียกว่าปัญญานะคือมีคุณธรรมเหล่านี้คือศรัทธาศิลสุดตะจากะาปัญญาเนี่ยถ้า ถ้าเขามีคุณธรรมเหล่านี้แล้วนะเขาปรารถนาโยมปรารถนาความไปเกิดเป็นกรัสัินะโดยที่เขาเห็นว่ากษัตริย์นั้นเป็นชนชั้นวันณะที่มีความสุขมียศฐามบรรดาศักดิ์มีอํานาจวาสนาอะไรอย่างนี้นะเขาคิดอย่างนี้ตั้งเจตนาปรารถนาอย่างนี้ว่าเออเมื่อเราตายไปเนี่ยชาติหน้า ขอให้เราได้เกิดเป็นกษัตริย์นะหรือว่าชาติต่อ,ตอไปเนี่ยขอให้เราได้เกิดเป็นกษัตริย์เธออะไรอย่างเนี้ยเขาตั้งความปรารถนาอย่างนี้พระองค์ก็ทรงตัดว่าอันนี้เมื่อเขาตั้งความปรารถนาด้วยอาศัยคุณธรรมคือศรัทธาศีลสุตตะจาค้าปัญญาตั้งจิตนั้นคือตั้งจิตที่ปรารถนาแล้วก็อธิษฐานจะเดินจิต จิตท,ที่มีกษัตริย์มหาศาลเป็นอารมณ์นั่นแหละโยมนะแล้วก็มีคือพยายามรักษาคุณธรรมของตัวเองให้มีเจริญคุณธรรมของตัวเองคือเจริญเจริญศรัทธาเจริญศีลสุตตะจาค่าปัญญาให้ตั้งมั่นน้อมจิตไปเพื่อความเกิดเป็นกษัตริย์มหาศาลเนี่ยพระองค์ก็ทรงตัดว่าเมื่อเขาตายไปเขาก็จะเกิดเป็น สหายของกษัตริย์มหาศาลนะคือว่าคือหนทางนี้ปฏิปทานี้คือศีลสุดาจาคะาปัญญาแล้วก็ความตั้งจิตอธิษฐานของเขาเนี่ยจะเป็นไปเพื่อความเป็นสหายของกษัตริย์มหาศารโยมนะอันนี้ปฏิปทาเป็นไปเพื่อพระรามมหาศารดูก่อนุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก คือภิสษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาเธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่าฉนัยหนอเราเมื่อตายไปพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพระมหาศาลดังนี้ก็มีว่าฉนัยหนอเมื่อเราตายไปแล้วพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งขบดีมหาศาลดังนี้ก็มี ก็คือจะมีพราหมหาศาลแล้วก็ขะบดีมหาศาลนะโยมเธอตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นจเจริญจิตนั้นความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเธอจเจริญแล้วอย่างนี้กระทําให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสําเร็จในภาวะนั้นๆดูก่อนภิสุทั้งหลายนี้มักนี้ปฏิบัติเป็นไปเพื่อความสําเร็จในความเป็นสายของขณะบดีหาสาล นะหรือว่าของ,อของพระม,มหาสารแลวก็ขณะบดีมหาสารนะตรงนี้ท่านเอามากล่าวไว้ในะที่เดียวกันเลยตกลงว่าถ้ามีศรัทธาศีลสุสตะจารคปัญญาและตั้งความปรารถนาความปรารถนาของเขาก็จะสําเร็จนะคือได้เกิดเป็นพรามตามความปรารถนาได้เกิดเป็นขณะบดีตามความปรารถนานะ ขา้าพดียก็คือคนมีชนชั้นวันนะหรือว่าเป็นพวกมหาเศรษฐีเป็นต้นนะโยมต่อมาปฏิบัติเพื่อเป็นเทวดาชั้นดาวดึงดูก่อนภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีกภิกษุประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตะจาค่าปัญญาเธอได้ฟังว่าเทวดาชั้นดาวดึงมีอายุยืนมีวันนะมากด้วยความสุข เธอปรารถนาอย่างนี้ว่าฉะไหนหนอเมื่อเราตายไปพึงเข้าถึงความเป็นสายแห่งเทวดาชั้นดาวดึงเธอดเธอตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้นความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จ ในภาวะนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้มกักนี้ปฏิบธาเป็นไปเพื่อความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดาวดึงอันนี้ก็ปรารถนาสวรรคโยมนะที่จริงตรงนี้แปลกนะปกติที่อื่นๆเนี่ยเรามากักจะเจอหรือว่าพบาคำว่า เทวดาชั้นจาตูมหาราชิกานะแต่ตรงนี้ท่านไม่มีเทวดาคือไม่มีสวรรค์ชั้นจาตูมหาราชิกาโยมนะท่านมาสวรรค์ชั้นเดาวดึงเลยนะแต่ว่าขนาดสวรรค์ชั้นเดาดึงยังยังสาเร็จได้โยมจะป่วยกก่าวปลายว่าสวรรค์ชั้นจาตูมหาราชิกาจะไม่สําเร็จนะอาตมาก็เชื่อว่าสวรรค์สวรรค์ชั้น ชั้นที่หนึ่งเนี่ยชั้นจาตุมาราชิกาเนี่ยก็น่าจะสงเคาะลงในสวรรค์ชั้นดาวดึงเนี่ยนะโยมเพราะว่าในอัตถกถาท่านก็ไม่ได้ขยายเอาไว้นะแต่ว่าก็เชื่อมั่นว่าสามารถเกิดในสวรรค์ชั้นที่หนึ่งได้โยมขนาดสวรรค์ชั้นที่สองก็ยังเกิดได้เนาะโยมอันนี้ก็ถือว่ามีประสบความสาเร็จได้นะโยมตอมาปฏิบัติเพื่อเป็นเทวดาชั้นยาานะ คือสวรรค์ชั้นที่สามดูก่อนภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีกคือภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาเธอได้ฟังว่าสวรรค์ชั้นยามาท่านจุดๆเลนให้โยมนะสวรรค์ชั้นดุสิตนะคือเทวดาชัน้นชั้นยามาโยม,มท่านไม่ได้ใช้คําว่าสวรรค์นะท่านใช้คําว่าเทวดาชั้นยามาเทวดาชั้นดุสิต เทวดาชั้นนิม,มานรดีแล้วก็เทวดาชั้นปะระนิมิตวสวัตตดีโยมคือสวรรค์ทั้งหกชั้นนั่นแหละโยมที่โยมเคยฟังมาในวิมานวัตถุนะอันนี้เธอตั้งจิตนั้น,นคือว่ามีศรัทธาศีลสุตตะจาค้าปัญญาเนี่ยเธอตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นจเจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทําให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสําเร็จในภาวะนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้มกักนี้ปฏิบัติเป็นไปเพื่อความสําเร็จในความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นปาละนิม,มิตะวะสวัตดีคือว่าสวรรค์ทั้งหกชั้นนั่นแหละโยมมีสิทธิที่จะเกิดได้นะต่อมาท่านก็โอ้โหตัดไว้มากโยมเกี่ยวกับการเกิดเป็นพรหมนะโยมนะ คือปฏิบัติเพื่อเป็นสหัสสพรมโยมคือพรมที่มีรัศมีสว่างสวัยมากไปถึงพันโลกธาตุนะโยมนะคือเป็นพรมทั้งอันนี้พรมเยอะแยะมากโยมตรงนี้นะอาตมาคงจะไม่ไม่ไม่อ่านให้โยมฟังทั้งหมดนะก็จะยอ่ยอๆเลยตรงนี้โอ้ที่จริงยังมีข้อความอีกเยอะมากพอสมควรเลยโยมเนี่ย ข้อความยังมีอีกเยอะมากเลยนะว่าจะไม่อ่านให้โยมฟังก็ยังไงยังไงอยู่นะโยมเพราะว่าเวลาก็จวนจะหมดลงอยู่แล้วนะที่จริงอาตมาตั้งใจจะย่อคือว่าให้ญาติโยมมองเห็นภาพที่องค์ทรงแสดงถึงถึงพภพภูมินะโยมโดยเฉพาะสวรรค์หกชั้นแล้วก็พรมโลกเนี่ยซึ่งพระองค์ทรงแสดง แทบทุกชั้นเลยก็ว่าได้โยมนะในบรรดาชื่อของพรหมโลกทั้งหมดที่มีอยู่20ชั้นเนี่ยเดชะมาจะให้โยมฟังไปเรื่อยๆนะโยมคงจะไม่ไม่ย่อหรอกนะฟังไปสักสองวันนะเพราะว่าตอนแรกอาตมาคิดว่าจะให้โยมฟังในสูตรนี้ในวันนี้วันเดียวโยมแต่มาพิจารณาดูแล้วก็ให้โยมฟังทั้งหมดเลยฟังไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะจบในสูตรนี้ โยมก็จะได้ถือว่าศึกษาพระปริยัติไปโดยละเอียดอีกวันหนึ่งก็แล้วกันนะทีนี้ปฏิบัตธาเป็นไปเพื่อเพื่อเป็นศาสตร์สัพรมโยมเดียโยมฟังดูฟังดูพระบาลีพระพุทธพจน์ตรงนี้นะดูก่อนภิกษุทั้งหลายเออว่าจะอ่านแล้วก็มองดูเวลาคงจะไม่ได้ฟังนะโยมนะ ญาตโยมมาฟังวันต่อไปก็แล้วกันวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมนะแต่มาภาพระ,ระปริญญาปริญญาโนผู้ทําหน้าที่ในการบรรยายในวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออยปรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร